ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆ กลับมาพบกับน้ำมนต์อีกแล้วนะคะ วันนี้น้ำมนต์มีผลิตภัณฑ์ที่ใช้ดีมาบอกต่อเพื่อนๆค่ะ นั่นก็คือตัวนี้เลย VitaminC Activator Serum เป็นผลิตภัณฑ์จากแบรนด์ Gravich นะคะ มาบอกต่อค่ะ โดยภายในนะคะเขาจะเป็นขวดแบบนี้ ขวดแก้วหัวปั๊มแบบนี้นะคะ ซึ่งใช้งานง่ายมากๆเลย น้ำมนต์นะคะ ปกติแล้วจะใช้ตัวนี้หลังจากทำความสะอาดผิวหน้าเสร็จแล้ว เพื่อนๆสามารถใช้ตัวนี้เดี่ยวๆ หรือว่าใช้ร่วมกับครีมบำรุงเซรั่มที่เพื่อนๆใช้อยู่ได้เลยค่ะ VitaminC Activator Serum ตัวนี้นะคะ เขาจะมีส่วนช่วยในการปรับสภาพผิวเพื่อผิวที่เปล่งปลั่งกระจ่างใสดูมีออร่านะคะ ความรู้สึกหลังจากที่ใช้ตัวนี้ไป 3 วันนะคะ เริ่มเห็นว่าผิวหน้าของน้ำมนต์เนี่ยมันปรับสภาพผิวจริง แต่พอใช้ไป 5 วันนะคะ เริ่มเห็นผลที่ชัดขึ้นคือผิวหน้ามีการปรับสภาพผิวแล้วมันก็กระจ่างใสขึ้นนะคะ ทีนี้น้ำมนต์ได้ลองใช้ต่อเนื่องมาจนตอนนี้คือวันที่ 10 แล้ว แต่น้ำมนต์ขอบอกก่อนนะคะ ว่าน้ำมนต์ใช้ทั้งเช้าและเย็นเลย คือต้องการที่จะ make sure ว่าผิวหน้าน้ำมนต์เนี่ยที่มันมีออร่าขึ้นกระจ่างใสขึ้นเนี่ยเป็นเพราะผลิตภัณฑ์ของแบรนด์ Gravich ตัวนี้ VitaminC Activator Serum นะคะ เดี๋ยวจะให้ดูผิวหน้าชัดๆนะคะเน้นเป็นแบบนี้เลยนะคะสำหรับเพื่อนๆนะคะที่ยังไม่มีเซรั่มหรือว่ากำลังตัดสินใจเลือกซื้อเซรั่มอยู่นะคะน้ำมนต์ขอแนะนำเป็นตัวนี้เลยค่ะ ฝากด้วยนะคะ